มีอยู่หนึ่งวิธีนะคะที่เอวาอยากพูดถึงในวันนี้ เป็นวิธีการสร้างลูกให้เป็นคนเก่งและเป็นเลิศ วิธีนี้ดียังไงคะ วิธีนี้ง่ายค่ะ ง่ายมากๆ และได้ผลดีมากๆด้วย วิธีนั้นคืออะไร ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เอวาอยากเล่าเรื่องปลาทอดให้ฟังค่ะ มีเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งมองดูแม่ของเธอกำลังเตรียมทอดปลาสำหรับมื้ออาหารค่ำค่ะ แม่ก็ตัดส่วนหางของปลาออกก่อนใส่ลงในกระทะน้ำมันร้อนๆ ทำไมแม่ต้องตัดหางปลาแบบนั้นด้วยล่ะจ๊ะ เด็กหญิงถามด้วยความสงสัย แม่หยุดคิดนิดนึงแล้วตอบว่า อืม ไม่รู้อะจ้ะ แม่เห็นคุณยายเขาทำแบบนี้ เด็กหญิงเก็บความสงสัยใคร่รู้ไว้ จนวันหนึ่งที่แม่พาไปเยี่ยมคุณยาย พอถึงเวลามื้ออาหาร เธอก็เห็นคุณยายตัดหางปลาแบบเดียวกับแม่เปียบเลย จึงถามคำถามเดียวกันว่า ยายจ๋า ทำไมยายต้องตัดหางปลาแบบนั้นก่อนที่จะทอดด้วยล่ะจ๊ะ ยายหยุดคิดนิดนึงแล้วก็ตอบว่า อืม ไม่รู้สิจ๊ะยายเห็นคุณทวดเขาทำแบบเนี้ย เด็กหญิงยังไม่ลดละความพยายาม เมื่อมีโอกาสไปบ้านคุณทวด เธอก็ถามด้วยคำถามเดียวกัน คุณทวดหยุดคิดนิดหนึ่งก่อนที่จะตอบว่า อ๋อ เพราะว่ากระทะของทวดอ่ะมันเล็กอะจ้ะ ตอนนั้นทวดมีกระทะอยู่ใบเดียว มันทอดปลาทั้งตัวไม่พอ ทวดก็เลยต้องตัดหางปลาออกก่อนที่จะทอดยังไงล่ะจ๊ะเพราะว่าเราไม่ได้กินหางปลากันใช่ไหมคะ เรื่องราวของปลาทอดเนี้ยค่ะ ก็ทำให้เราได้ตระหนักถึงพลังอันหนึ่ง ซึ่งส่งผลต่อพฤติกรรมของลูกเราเป็นอย่างมาก นั่นก็คือพลังแห่งการเป็นแบบอย่างค่ะ มีคำกล่าวจากนักปราชญ์ที่ว่า โรงเรียนที่สอนมนุษย์ได้ดีที่สุด คือโรงเรียนแห่งการเป็นตัวอย่างเด็กๆนะคะ เขาเฝ้าสังเกตการกระทำของพ่อแม่ เขาเฝ้าดูเป็นร้อยเป็นพันครั้งค่ะ ซึมซับพฤติกรรมของพ่อแม่ ซึมซับคำพูดของพ่อแม่ ซึมซับวิธีพูด วิธีคิด ซึมซับไปทุกอย่างเหมือนกับเป็นฟองน้ำ ถ้าลูกมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมบางอย่าง ถ้าลูกพูดคำที่ไม่เหมาะสมบางอย่างถ้าลูกมีนิสัยที่ไม่เหมาะสมบางอย่าง ก็ให้ย้อนมาดูตัวเราเองค่ะ ว่าเราเป็นต้นเหตุของพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเหล่านั้นไหม เมื่อรู้ว่าเราคือเบ้าหลอม เมื่อรู้ว่าเราคือแบบอย่าง เมื่อรู้ว่าลูกไม่ได้จำว่าเราพูดอะไร แต่ลูกดูจากสิ่งที่เราเป็น เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่จะพัฒนาตัวเอง ให้เราอ่ะเป็นผู้ใหญ่ในแบบที่อยากให้ลูกของเราเป็น เพียงแค่เราเริ่มต้นก่อน เพียงแค่เราเปลี่ยนแปลงก่อน เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นได้แล้วล่ะค่ะ เพราะลูกเกิดมาให้เรารัก ลูกเกิดมาให้เราสอนให้เขาเป็นเลิศในทุกๆด้าน เราสอนเขาได้ค่ะ ด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดี นับว่าเราได้รับโอกาสที่ดีหลายปีเลยค่ะ ในการเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะพ่อแม่คือครูคนแรกและครูตลอดชีวิตของลูก เพราะพ่อแม่คือผู้รับผิดชอบในการสร้างคนคุณภาพรุ่นต่อไป เอวา จิตสุทธิภากร สวัสดีค่ะ